อ๋อเจ้าทั้งหลาย ใครที่กำลังหลับกันอยู่นะคะก็ปลุกกันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มจากที่ไหนกันก่อนดีเอ่ย
และนักกีฬารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2500 เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประเภท
ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 8 ประจำปีพุทธศักราช 2500 เดียวของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 12 สถาบันการศึกษา นับได้ว่าเป็นความก้าวหน้าของการพัฒนานักกีฬา และพัฒนาความ
จะได้ส่งมอบและชูโบกสะบัด
เจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาครั้งที่ 8 ซึ่งประกอบด้วย
พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจ ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้
ในขณะนี้นะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเข้าสู่
ขออนุญาต ครับ ผู้ฝึกสอนโค้ชนักกีฬาครับเข้าในสนามครับต่อให้นักกีฬาอยู่ในสนามก่อนครับ